งานเสริมเข็มแก้ไขบ้านทรุดบ้านเอียงบ้านมีรอยร้าวนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับ พบว่าบ้านมีรอยร้าวเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งฐานรากหรือเสาเข็มบางฐานนะครับ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ ทำให้ ต้องดำเนินการแก้ไขเสริมเข็ม ตัวนี้เป็นรอยร้าวนะครับ เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เราได้ดำเนินการขุด ดูที่เสาเข็มแล้วนะครับ พบว่าเสาเข็มมีรอยร้าว เนื่องจากเสาเข็มน่าจะมีการทรุดตัวแล้วดึงให้ตัวโครงสร้างและผนังบ้านร้าว อ่าเดี๋ยวเรามาดูเสาเข็มนะครับ เสาเข็มที่เราใช้เป็นเข็มเหล็กนะครับ ความหนาไม่น้อยกว่า สี่มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ที่เราเลือกใช้เป็นเข็ม สี่นิ้วนะครับ มีทั้งฐานคู่และฐานเดี่ยว แล้วก็มีการทาสีอีพ็อกซี่แบบโคทานะครับ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเจาะพื้นแล้วก็ขุดดินขึ้นมานะครับ ปริมาณดินที่ขุดออกมาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึง เพราะว่า เราต้องขุดให้อยู่ต่ำกว่าท้องคานประมาณเกือบสองเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งที่เราเจาะ อันนี้หลุมด้านหน้าเป็นฐานเดี่ยว ถุงถัดไปเราจะใช้ฐานคู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่อง แม่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับสำหรับส่ง พวกน้ำมันไฮดรอลิกเข้าสู่แม่แรง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลุมกันใกล้ๆ อันนี้เราเป็นฐานคู่เลย เราเลยใช้ ทีมช่างผู้ชำนาญการสองคนในการกดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ตัวนี้เรากำลังจะเริ่มดำเนินการ กด ท่อนเสาเข็มเหล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรากดได้ประมาณ สิบหก เมตรแล้วนะครับ pressure gauge ก็ยังไม่ถึงที่เรากำหนดหรือการออกแบบไว้นะครับ เราก็ต้องกดให้ถึงชั้นดินแข็งหรือชั้นดินทรายนะครับ โดยดูจาก pressure gauge เป็นหลักนะครับ pressure gauge ดูยังไงก็ดูที่เครื่องแม่ปั๊มครับ อันนี้ก็กดลงไป สถานที่นี้อยู่แถวนิมิตใหม่นะครับ คาดว่าเสาเข็มน่าจะลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรแถวนี้ อันนี้เป็น อีกต้นหนึ่งต้นคู่กันนะครับ ทำการเชื่อม รอยต่อรอบเสาเข็ม ต้นนี้ก็เหมือนกันกดได้ประมาณ สิบหก เมตรแล้วเหมือนกัน แต่ pressure gauge ก็ยังได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งยังไม่ถึงชั้นดินทราย ก็จะดำเนินการ กดเสาเข็มลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆ ไปดูตัว แม่แรงไฮดรอลิกนะครับ เนี่ยกำลังกดลงไป มันก็ส่งเสาเข็มเหล็ก ลงไปในชั้นดินนะครับ นี่คนคน control คนควบคุมตัวเครื่องปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เครื่องปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเราดูจาก pressure gauge ตัวที่ที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นเกจวัด pressure นะครับ งานแก้ไขเสริมเข็มด้วยวิธีระบบ underpin เนี่ยเป็นงานแก้ไขที่ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ